สัมผัสบรรยากาศนะครับความหลากหลายทางวัฒนธรรมครับไปสัมผัสกลิ่นหอมของอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีครับถึงสามวัฒนธรรมเลยครับผมโดยถ้าพูดถึงจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับท่านคณะกรรมการนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกครับผมอ่าหรือว่าท่านหรือว่าคุณแคนนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงโอ่งมังกรค่ะแล้วก็ตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ
อ่าอุทยานเขาคิงงูใช่ไหมครับผมอ่าหรือว่าสวนผึ้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อ่ะใช่
ครับซึ่งจังหวัดราชบุรีนะครับไม่ได้มีดีเพียงแค่โอ่งมังกรหรือว่าตลาดน้ำดำเนินสะดวกเพียงเท่านั้นนะครับแต่จังหวัดราชบุรียังเป็นจังหวัดที่มีแหล่งรวมอาหารพื้นถิ่นที่หาทานยากซึ่งมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานครับและเรานะครับจะให้ทุกท่านได้ไปลิ้มรสและลองทำตลอดทริปนี้เลยครับ
เอะว่าแต่ทำไมต้องไปจังหวัดราชบุรีด้วยล่ะคะ
อ่าหลายท่านนะครับอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่มีความรุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีตครับซึ่งมีเรื่องราวนะครับเล่าผ่านวัฒนธรรมทางอาหารครับและบริเวณนี้นะครับยังเป็นรอยต่อของเทือกเขาตะนาวศรีทำให้เป็นแหล่งรวบรวมวัฒนธรรมนะครับถึงแปดชาติพันธุ์ที่แตกต่างกันซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ยังคงรักษาความดั้งเดิมไว้ให้ชื่นชมครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับจังหวัดราชบุรีนะครับยังเป็นจังหวัดที่มีการผันตัวให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในศิลปะควบคู่กันไปกับการเป็นสวรรค์ของนักกินครับซึ่งในทริปนี้เราจะพาเหล่านักกินทุกท่านไปสัมผัสมนต์เสน่ห์อาหารถิ่นในตำนาน
สัมผัสมนต์เสน่ห์อาหารถิ่นในตำนาน อิ่มอร่อยสำราญณราชบุรี
อิ่มอร่อยสำราญณราชบุรีครับ
โปรแกรมวันแรกนะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยเช้าเวลาที่หกนาฬิกาค่ะเราก็จะมีทีมงานแกนจอยทราเวลนะคะคอยบริการเรื่องจุดลงทะเบียนติดแท็กกระเป๋าแล้วคอยนำสัมภาระของทุกท่านขึ้นรถค่ะหลังจากนั้นนะคะเจ็ดนาฬิกาค่ะเราจะเดินทางโดยรถตู้ วี ไอ พี สู่จังหวัดราชบุรีเพื่อไปยังสถานที่แรกเลยก็คือชุมชนมอนครชุมนั่นเองค่ะและระหว่างทางนะคะเราก็มีเซตอาหารเช้าให้ทุกท่านได้รับประทานกันอีกด้วยแล้วเรานะคะจะใช้เวลาเดินทางนะคะสองชั่วโมงเพื่อไปยังสถานที่แรกค่ะเก้านาฬิกานะคะเราก็เดินทางถึงชุมชนมอนครชุมค่ะที่นี่นะคะก็เป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวมอญที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมวิถีชีวิตและอาหารดั้งเดิมไว้ค่ะและเมนูพื้นบ้านนะคะที่เราจะพาทุกท่านได้ไปทำเลยก็คืออวอร์ดเปิงโกหรือที่เรียกว่าข้าวมันส้มตำปลาแห้งนั่นเองอันนี้นะคะก็เป็นสำรับของชาวมอญที่หารับประทานได้ยากมากๆค่ะณปัจจุบันในส่วนของรสชาตินะคะก็จะมีความเผ็ดเปรี้ยวหวานที่ครบรสกันเลยทีเดียวแต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะส้มตำมอญนะคะก็สามารถรับประทานเดี่ยวๆได้เช่นกันแต่ถ้าอยากให้อร่อยขึ้นไปอีกแคนขอแนะนำนะคะให้ทุกท่านทานคู่กับข้าวมันและก็ปลาแห้งข้าวมันนะคะก็ทำมาจากเอามาจากน้ำเอ่อข้าวนะคะไปหุงกับน้ำกะทิก็จะได้ความหอมความมันในส่วนปลาแห้งนะคะก็จะได้รสชาติที่เค็มนำสองอย่างนี้นะคะไปทานตัดคู่กับส้มตำก็จะอร่อยยิ่งขึ้นค่ะและเรานะคะก็ยังมีขนมดั้งเดิมนะคะที่จะพาทุ ท่านได้ไปทำใช่ไหมคะคุณเจมส์
ใช่แล้วครับผมซึ่งเราจะมีอีกหนึ่งเมนูนะครับก็คือขนมพื้นถิ่นนะครับของชาวมอญก็คือขนมข้าวต้มลูกโยนครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าขนมกล้วยขยำครับผมซึ่งเป็นเมนูอาหารสำหรับมอญนะครับที่ชาวมอญนิยมทำกันในช่วงเข้าพรรษาครับตามความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาครับซึ่งเราจะใช้เวลาทำกิจกรรมอยู่ที่นี่นะครับสองชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับในเวลา สิบสองนาฬิกานะครับเราจะเดินทางไปที่บ้านสวนส้มทิพย์ครับเพื่อรับประทานอาหารกลางวัน โดยร้านนี้นะครับเป็นร้านอาหารพื้นถิ่นนะครับที่มีเมนูเด็ดนะครับอย่างแกงกะลากุกครับผมอ่าฟังจากชื่อนะครับจะฟังดูแปลกๆใช่ไหมครับแกงนี้นะครับเป็นแกงที่ทำจากผลของกะลามะพร้าวครับมีรสสัมผัสที่มีความกรุบกรอบครับเคี่ยวในน้ำกะทิหอมมันปรุงรสชาติแบบไทยครับผมซึ่งเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่หาทานได้ยากมากแล้วครับในปัจจุบัน แต่ว่าเมนูนี้นะครับไม่ได้อร่อยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่เมนูนี้ยังได้รับการจัดอันดับนะครับผมจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับให้เป็นเมนูอาหารพื้นถิ่นลำดับที่ สี่สิบหก โดยอยู่ในคอนเซปต์ของรสชาติที่หายไปนะครับหรือว่า The Lost Taste ครับผมโดยได้ชูเมนูอาหารแกงกะลากุกนี้นะครับให้เป็นเมนูอาหารถิ่นประจำจังหวัดราชบุรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยครับ
โอ้โห ดูทั้งชื่อเมนูแล้วก็รางวัลที่ได้รับ การันตีได้เลยนะคะเนี่ยว่าต้องทั้งอร่อยแล้วก็รสชาติดั้งเดิมแน่นอนค่ะ ในช่วงบ่ายนะคะ สิบสี่นาฬิกาแคนก็ขอพาทุกท่านนะคะ ไปศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำบ้านหัวเขาจีนค่ะ แคนก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปทำกับขนมพื้นบ้านที่มีขนมชื่อว่าขนมควายลุยค่ะ เป็นขนมดั้งเดิมของที่นี่เลย นี่หน้าตานะคะอาจจะดูคล้ายขนมต้มหรือดูว่ารสชาติจืด แต่แคนบอกเลยนะคะว่าไม่จืดแน่นอนค่ะ เพราะรสชาตินะคะ ความหวานจะได้จากน้ำตาลโตนด ความเค็มนะคะก็ได้จากข้าวเหนียว ในส่วนความหอมความมันจะได้จากกะทิค่ะ และเรายังพาทุกท่านนะคะ ไปสัมผัสกับอีกหนึ่งกิจกรรมใช่ไหมคะคุณเจมส์
ใช่แล้วครับคุณแคนซึ่งการที่เรามาชุมชนแห่งนี้นะครับไม่เพียงแต่จะมาทำขนมอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเรายังให้ทุกท่านได้ร่วมพิธีรับขวัญแบบไทยทรงดำด้วยครับซึ่งเป็นพิธีต้อนรับแขกนะครับที่มีความอบอุ่นครับและเป็นสิริมงคลมากๆครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางกับเราในทริปนี้ซึ่งเราจะใช้เวลาทำกิจกรรมอยู่ที่นี่นะครับสองชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับเราจะปิดท้ายโปรแกรมวันแรกด้วยอาหารเย็นครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับเดินทางถึงร้านครัวดินครับผมซึ่งร้านนี้นะครับมีเมนูเด็ดอย่างเมนูหมูกรอบครัวดินซึ่งหมูกรอบของที่นี่นะครับจะมีความกรุบกรอบครับโรยราดด้วยตะไคร้ฝอยและกระเทียมทอดครับทานคู่กับรสน้ำจิ้มนะครับถึงสามรสชาติคือน้ำจิ้มหวานนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มแจ่วครับและทานคู่กับผักเคียงพื้นบ้านอย่างเช่นผักกูดครับผมแต่ว่าร้านนี้นะครับไม่ได้มีเมนูไม่ได้มีเมนูเด็ดนะครับแค่เมนูเดียวครับผม
ใช่ค่ะ มาที่นี่นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดเลยก็คือต้มกะทิผักกูดกุ้ง ที่ทุกท่านอาจจะคิดว่าหน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยเข้มข้น แต่แคนรับประกันเลยค่ะว่าเข้มข้นทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดถึงใจเลยค่ะ นอกจากความอร่อยที่เราได้รับแล้วนะคะ เมนูนี้นะคะก็ยังเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกด้วย ยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันต่อต้านอนุมูลอิสระ และทุกท่านนะคะ เมื่อท คู่กับเนื้อสัตว์จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ ดูดซึมแร่ธาตุได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ และเมนูร้านอาหารครัวดินนะคะ ก็จะเน้นอาหารไปที่พื้นบ้าน ก็เหมือนว่าเหมือนเราพาทุกท่านนะคะ ไปสัมผัสรสชาติของคนในท้องถิ่นค่ะ เรานะคะจะใช้เวลารับประทานอาหารเย็นที่นี่ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที และจะนำพาทุกท่านไปยังที่พักค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เราจะเดินทางถึงที่พัก The Location Resort ที่เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปพักผ่อนกับบรรยากาศที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ เห็นวิวเทือกเขาตะนาวศรี และไม่นอกจากวิวเทือกเขาแล้ว เราก็ยังเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า หรือว่าจะดูดาวในยามค่ำคืนได้อีกด้วย โอ้โห พูดถึงแล้วก็เป็นไฮไลท์ที่สามารถแชร์ภาพโพสต์ลงโซเชียลได้อีกด้วยค่ะ และนอกจากไฮไลท์สวยๆของเราแล้ว ที่พักของเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่แบบครบครันอีกด้วย และหลังจากนั้นนะคะ ไกด์ของเราก็จะนัดหมายโปรแกรมของวันถัดไป และให้ทุกท่านนั้นพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ
ครับผมและนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมวันแรกนะครับยังครบรสขนาดนี้นะครับทั้งได้ลองทำเมนูอาหารพื้นถิ่นและยังได้ลองชิมเมนูขนมพื้นบ้านอีกด้วยและโปรแกรมวันที่สองจะครบรสขนาดไหนครับเนี่ย
จริงค่ะคุณเจมส์
ครับผมซึ่งในโปรแกรมวันที่สองนะครับเวลาเจ็ดนาฬิกานะครับจะเดินทางไปที่บ้านชุมชนมอญห้วยน้ำใสนะครับผมซึ่งเราจะได้ไปสัมผัสวัฒนธรรมของชาวมอญครับโดยที่พลาดไม่ได้เลยครับก็คือการตักบาตรแบบชาวมอญซึ่งเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับก็คือจะมีชาวบ้านครับเดินเทินหม้อไหไว้บนศีรษะครับและเรายังจะได้สัมผัสกับบรรยากาศนะครับความร่มรื่นภายในชุมชนครับผมซึ่งยังมีจุดถ่ายรูปให้ถ่ายรูปมากมายครับตัวอย่างเช่นนะครับกำแพงไม้ไผ่นะครับที่สร้างไว้ตลอดสองข้างทางภายในหมู่บ้านครับและเมื่อเราเดินเข้ามาภายในหมู่บ้านนะครับก็จะพบกับร้านนะครับขายของพื้นถิ่นของชาวบ้านมีร้านอาหารนะครับร้านชากาแฟนะครับให้ทุกท่านได้เลือกชิมเลือกช็อปกันได้โดยเมนูที่เราจะแนะนำนะครับก็จะมีโดนัทมอญครับผมเป็นขนมนะครับที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวนำไปทอดราดด้วยน้ำตาลเชื่อมครับหรือว่าจะเป็นเมนูหมูย่างชาวมอญครับผมซึ่งเราจะใช้เวลาทำกิจกรรมที่นี่นะครับหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีหลังจากนั้นเราจะเดินทางกลับเดินทางกลับรีสอร์ทนะครับเพื่อรับประทานอาหารเช้าครับเช็คเอาท์คืนกุญแจนะครับเก็บสัมภาระโดยจะมีทีมงานของแกนจอยทราเวลคอยอำนวยความสะดวกครับ
ในเวลา สิบนาฬิกานะคะ แกนก็ขอพาทุกท่านไป refresh ตัวเองกันที่โคโลฟิลที่นี่นะคะ เป็นฟาร์มออร์แกนิกที่นำเทคโนโลยีนะคะ มาผสมให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบเชิงเกษตร และนอกจากนั้นนะคะ ภายในก็ตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลเรียบง่ายแต่มากด้วยประโยชน์ของการใช้งานค่ะ แต่ไม่เพียงพอเท่านั้นนะคะ มาที่นี่เราก็ต้องลิ้มลองรสชาติของสมูทตี้สามรสชาติเลยก็คือโทมิเมลอนปั่น สับปะรด green oak ปั่น แล้วก็มะเขือเทศสดปั่น ที่นี่นะคะ เมนูทั้งหมดที่นี่คือทำมาจากผลผลิตที่สดใหม่จากออร์แกนิกธรรมชาติ เพราะว่าชีวิตดีๆที่ดีนะคะ ก็เริ่มเริ่มจากเริ่มต้นจากการกินแต่ของดีๆ และเรานะคะก็ยังได้ความรู้ดีๆกลับไปได้อีกด้วยค่ะ เรานะคะจะใช้เวลาอยู่ที่นี่หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที และหลังจากนั้นนะคะ จะนำพาทุกท่านไปรับประทานอาหารกลางวันกันค่ะ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แคนก็ขอพาทุกท่านไปรับประทานอาหารกลางวันแบบอิสระกันที่ตลาดวิถีชุมชนคูบัว หรือที่เรียกว่ากาดในภาษาเหนือเรียกว่ากาดวิถีชุมชนคูบัวนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นตลาดเก่าแก่ที่สะท้อนวัฒนธรรมวิถีชีวิต วิถีชีวิตค่ะ และยังมีเมนูพื้นบ้านที่ลักษณะการกินแบบขันโตกไทยยวนนั่นเอง ที่รวบรวมเมนูดั้งเดิมไว้ในสำรับเดียวนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะเราก็จะใช้เวลาอยู่ที่ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรายการใช่ไหมคะคุณเจมส์
ใช่แล้วครับผมและเราจะได้มีการไปแวะนะครับที่ร้านโอท็อปนะครับของชุมชนให้ทุกท่านได้เลือกซื้อของฝากกลับไปฝากไว้ที่บ้านกันครับโดยสินค้าที่เราจะแนะนำนะครับก็มีผ้าทอคูบัวครับหรือเรียกชื่อหนึ่งนะว่าผ้าสิ้นตีจบครับผมและสินค้าอื่นนะครับของดีจังหวัดราชบุรีครับซึ่งก่อนที่เราจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับเราก็จะแวะสักการะพระพุทธสิริสุวรรณภูมินะครับที่วัดหงส์สุวรรณคีรีเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านอีกด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านทริปนี้นะคะเราไม่ได้พาทุกท่านไปท่องเที่ยวแต่เพียงอย่างเดียว เรายังพาทุกท่านนะคะไปสัมผัสรสชาติและวัฒนธรรมของจังหวัดราชบุรี และไม่เพียงเท่านั้นค่ะทริปราชบุรีของเราสองวันหนึ่งคืนมาในราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับผม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
ในราคานี้นะคะก็จะรวมอาหารสี่มื้อที่พักจำนวนหนึ่งคืน เดินเดินทางด้วยรถตู้ วี ไอ พี แล้วก็ค่าประกันการเดินทางตลอดทั้งทริปค่ะ แน่นอนค่ะว่าเรานำมานำเสนอโปรแกรมดีๆแล้ว เรายังมีส่วนลดดีๆให้กับทุกท่านณที่แห่งนี้ด้วยค่ะ เพียง ห้า ท่านแรกค่ะ ห้า ท่านแรกที่จองเข้ามารับไปเลยค่ะ gift voucher ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ในครั้งถัดไปกับการเดินทางของเรา ถ้าทุกท่านสนใจอย่ารีรอและรอช้าค่ะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง หก สี่ เจ็ด เจ็ด หก สาม ค่ะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก สี่ เจ็ด เจ็ด หก สาม หรือว่าจะเป็น ไลน์ at Official ของเรา แอท เจ็ด สี่ หก เอช เอ็กซ์ เอ็ม เอ็ม โอ ค่ะ แอท เจ็ด สี่ หก เอช เอ็กซ์ เอ็ม เอ็ม โอ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อความสะดวกสบายก็ได้ค่ะ หรืออยากจะดูโปรแกรมของเราเพิ่มเติมดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกรนด์จอยทราเวล ดอท คอม นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับและถ้าคุณนะครับเป็นคนที่ชื่นชอบในอาหารพื้นถิ่นอยากลิ้มรสนะครับวัฒนธรรมผ่านรสชาติที่หาทานยากก็ลองมา
สัมผัสมนต์เสน่ห์อาหารถิ่นในตำนาน
สัมผัสมนต์เสน่ห์อาหารถิ่นในตำนานอิ่มอร่อยสำราญณราชบุรีขอบคุณครับ
อิ่มอร่อยสำราญณราชบุรี ขอบคุณค่ะ